สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live เนาะวันนี้เราก็มาเจอกับเกมตำนานยุทธภูตถังซานนะครับวันนี้ผมจะมา บอก วิธีการหล่อกระดูกวิญญาณนะครับว่าหล่อยังไงให้ได้สีม่วงเนาะ เทคนิคนี้นะครับผมเพิ่งเจอกับตัวเองเนาะแล้วผมก็ทดสอบกับตัวเองนะครับโอเคมันได้ผลนะครับ อัตราการออกสีม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80% เนาะ แต่ว่าจะไม่ติด 100% นะครับ วิธีการหล่อกระดูกวิญญาณทำยังไงให้ได้สีม่วงเนาะก็ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ โอเค เริ่มแรกก็เราก็ไปดูที่หล่อกระดูกวิญญาณก่อนเลยว่า เราเนี่ยมีสีม่วงหรือเปล่าสีม่วงที่ไม่ได้ใช้หรือว่าสีม่วงที่เรา ซ้ำๆอ่ะเนาะอย่างผมเนี่ยก็คือ มีอยู่ที่ตัวเด็กนะครับไม่ได้ใช้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองถอดของ ทั่งห่าวดูนะครับ โอเค ลองสัก2ชิ้นเนาะ แต่ว่าการที่เราทำแบบนี้นะครับก็คือมันจะสุ่มกระดูกวิญญาณเนาะก็ แล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมนะครับว่าจะได้ไหมเนาะจะได้แบบ อาชีพที่ตัวเองต้องการไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะ ตอนแรกเนี่ย จากที่ เราเนี่ย ไม่เคยสังเกตเลยเนาะเพราะว่าสีมันก็คล้ายๆกันกลมกลืนเนาะบางคนนี่คือใส่ลวดใส่ลวดกดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าของผมอ่ะผมเล่นมาแล้วผมสังเกตหลายรอบแล้วแต่ผมยังไม่ชัวร์นะครับผมได้ หลอมกระดูกวิญญาณเนี่ยผมได้สีม่วง 4-5 ดาวเนี่ยใน stream นะครับหลายรอบนะครับ นั่นแหละแล้วเมื่อวานนี้ผมก็เลยแบบว่าลองทำดูนะครับโอเคมันได้ผลนะครับผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนี้เนาะ โอเคทีนี้เราไปเริ่มกันก่อนเลยเนาะคือการหล่อกระดูกวิญญาณปกตินะครับแบบเนี้ยคือใช้สีฟ้าด้วยกันทั้งหมดเลยคือมันจะไม่ออก มันออกนะครับสีม่วงอ่ะแต่ว่ามันยากเนาะมันยากมากๆนะครับคือเหมือนว่าเกมแม่งติดบั๊กหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยดูดิเอา5ดาวไปผสมนะครับ6ชิ้นแต่ได้4ดาว ดีเหมือนกันเนาะ ทีนี้เราลองใส่แบบนี้ไปนะครับ <coughs> นี่แล้วเราก็ถอดเนาะเอาสีม่วงไปใส่ชิ้นหนึ่งนะครับนี่ อัตราการได้สีม่วงนะครับจะอยู่ที่ 80% เลยเนาะสำหรับผมนะครับแต่ที่มันเขียนก็คือ 55% 36% 9% เนาะ สีม่วงนี่คือ 9% แต่พอเราใส่สีม่วงไปเนี่ย อัตราตรงเนี้ยคือมันเพิ่มขึ้นนะครับมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะผมกดให้ดู น่ะเห็นไหม ออกอีกแล้วนะครับ คือแบบผมทำแบบเนี้ย มันได้บ่อยมากเลยนะครับ แบบได้เยอะมากๆเนาะแล้วทีนี้เมื่อวานนะครับคนใน stream เนาะลองทำตามนะครับ ทำไป5รอบนะครับออก4รอบ ก็ตามนั้นนะครับก็ลองไปทำกันดูได้เนาะใครที่กระดูกวิญญาณเหลือๆเนาะเดี๋ยวผมกดให้อีกทีหนึ่งนะครับ น่ะเห็นไหมออกอีกแล้ว3ดาว เห็นไหมครับทุกคน นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าก็ มันก็ต้องมีกระดูกวิญญาณสีม่วงนะครับที่ เราไม่ได้ใช้เนาะใครที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากได้กระดูกวิญญาณที่ตรงสายก็ลองมาทำแบบนี้ดูนะครับเห็นไหมผมสามารถเปลี่ยนได้แล้วเนาะ ตัวหลักผมส่วนตัวรองก็เราไม่ได้เล่นมันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ทีนี้ก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะเมื่อกี้โอเคนี่ที่นี่ ทุกคนนะครับคือพยายามเก็บกระดูกวิญญาณไว้เนาะประมาณ5ดาวนะครับ5ดาวนะครับ ผมว่ามันอาจจะเพิ่มอัตราสูงขึ้นเนาะถ้าเราใช้5ดาวนะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้ดาวต่ำอ่ะผมไม่แน่ใจนะครับว่า ถ้าเราใส่ยัดสีม่วงไปเนี่ยคือมันจะได้สีม่วงง่ายหรือเปล่านะครับ โอเคก็ตามนั้นเนาะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าทุกคนชอบถ้าคนถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอัปเดตวิธี ผ่านด่านบทที่20เนาะโอเค ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ